ជំរាបសួរ ម៉ែឪបងប្អូនប្រទេសកម្ពុជា ម៉ែឪបងប្អូនខាងប្រទេសសៀម สวัสดีพี่น้องทางกัมพูชา และก็พี่น้องทางประเทศไทย กระผมพลเอกเตี้ย วันนี้ก็จะมาแถลงว่า ตอนนี้กองทัพกัมพูเชียของខ្ញុំនេះ បានថយចេញពីប្រទេសសៀមហើយ ได้ถอยออกมาแล้ว เพราะทหารเขาไปเจรจา เจรจาอยู่หลายวันแล้วนะ ตอนแรกผมก็ดื้ออยู่นะ ว่าจะปักหลักไม่ถอย แต่ดูๆ ไปแล้วก็ดูสมรรถภาพทางการรบแล้วก็ไม่น่าจะสู้กองทัพไทยได้ เพราะกองทัพไทยมีครบทุกอย่างเลย มีแต่ของดีๆ นะ ของผมนี้มีแต่ของกระจอกกระจอก បានមកពីចិន จีนเขาให้มานะ รถถังก็วิ่งไม่ได้ วิ่งไปก็ติดหล่ม เครื่องบินก็วิ่งไม่ได้ ปีกก็หัก เครื่องบินมิก 21 สมัยสงครามเวียดนาม 60 ปีแล้ว แล้วก็รถอะไรก็มันไม่มีจะสู้ไทยได้เลย กระผมเองก็เลยต้องจำยอมตามข้อเสนอของทหารไทยว่าให้ถอยออกมา ให้เอากองทัพกลับประเทศสิ ผมก็ต้องจำเป็นต้องทำนะ แค่นั้นยังไม่พอนะ ทหารไทยยังปิดด่าน ทำความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาอย่างมาก ตัดอินเทอร์เน็ตด้วย ตอนนี้ชาวกัมพูชาก็จะรบกันเองแล้ว ไม่ได้เล่นเฟซ กำลังวุ่นวายปั่นป่วนระส่ำระสายมากเลยในประเทศกัมพูชา ผมก็เลยตัดสินใจว่าถอยดีกว่า ถ้าไม่ถอย ผมเองก็อาจจะไม่ได้กลับบ้าน อาจจะเป็นผีนอนอยู่ช่องบกก็ได้ เพราะดูท่าทางทหารไทยเขาเอาจริงเลย ถ้าไม่ถอย ทหารไทยเขาจะเปิดเลยนะ แล้วกองทัพของเราก็คงจะรบได้ไม่นาน ถ้ารบนะ เพราะว่าทหารไทยเขามีพร้อมทุกอย่าง ของเราทหารก็มีแต่กระปลอกกระแปลก ป่วยออดๆ แอดๆ เสบียงอาหารก็มีแต่มาม่ากับปลากระป๋อง ด้วยมันสมองอันชาญฉลาดของผม ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเขมร ก็เลยยอมแพ้ ไม่ใช่ยอมแพ้ ก็ไม่ใช่ยอมแพ้ ยังไม่ยอมแพ้ ก็ถอย ถอยមុន ถอยดีกว่า กูไม่เสี่ยงละ ถ้าเสี่ยงแล้วกูเหงา เหงาไม่ใช่เหงา แต่กูเหงาทั้งกองทัพเลยนะ เป็นผู้บังคับบัญชาก็ต้องรับผิดชอบเนาะ ตอนนี้ปัญหาคือ เงินจะเติมน้ำมันรถ ที่ขนรถถังรถอะไรมา ไม่มี ไม่มีเลย โทรไปหาฮุนเซนก็บอกว่า <laughs> มึงไปเองก็หาค่าน้ำมันกลับเอง ว่า ห่อ ស្ដីចុះ ให้หาค่าน้ำมันกลับเอง แล้วฉันจะเอาค่าน้ำมันมาจากไหนเนี่ย เงินเดือนนายพลนี่ก็ประมาณไม่ถึงหมื่นเลย พลเอกนี่ไม่ถึงหมื่นเลย ก็จะลำบากจัดนะ อ่ะ ก็ไม่รบเนี่ยเลยเนาะ ខ្ញុំសូមថយเนอะ เราเป็นพี่เป็นน้องกัน ก็อย่ารบกันดีกว่า คุยกันดีๆ มันก็น่าแปลกนะ ตอนนายพูน ปัญญาตามมาคุยนี่ผมไม่ยอมเลยนะ แต่พอทหารมาคุยนี่ผมกลัวเลยนะ ยอมถอยเนาะ อย่ารบกันเลยเนาะ ឯងបងប្អូនគ្នា ดีกันนะ ดีกันนะ แล้วก็เปิดประตู เปิดด่านให้ผมด้วย แล้วก็ต่อเน็ตให้ผมด้วย ผมกลับถึงบ้านก็จะได้ดูยูทูบ ได้เล่นเฟซนะ សូមវិងវន ប្រទេសសៀម ឲ្យបើកដានឲ្យខ្ញុំផង ខ្ញុំថយแล้ว ผมยอมแล้ว ผมยอมถอยแล้ว ที่จริงผมไม่รู้เรื่องหรอก ไอ้ฮุนเซนมันสั่งมาให้บุก ให้บุก แต่บุกแล้วถอย มันก็ไม่รับผิดชอบค่าน้ำมันอีกอะ ขอบริจาคด้วยได้ไหมเนาะ คนไทยใจดี សូមលាนะ ขอลาก่อนนะ เผลอๆ จะมาบุกรุกใหม่